สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินสันปู ซอย4 บัวสลี อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายนะคะทุกท่าน มีโฉนดนะคะ บนพื้นที่ 1 งาน 91 ตารางวา ราคา 950,000 บาท ราคานี้ต่อรองกันได้นะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้มีโฉนดนะคะ ถนนทางเข้าลาดคอนกรีต น้ำไฟเข้าถึงนะคะทุกท่าน ปัจจุบันนะคะปลูกกล้วยเป็นสวนกล้วยอยู่นะคะ มีถนนคอนกรีตผ่านหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ มีเสาไฟฟ้าด้วยนะคะทุกท่าน มีประปาพร้อมนะคะ สามารถปลูกบ้านสร้างบ้านกันได้เลยนะคะ 950,000 บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้ค่ะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย มีเพื่อนบ้านนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เน้นโทรคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน หรือต้องการรับชมพื้นที่จริงนะคะ สามารถโทรนัดล่วงหน้ากับเจ้าของที่ดินโดยตรงได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ